เอาละครับคุณผู้ชมชาวไทยทึ่งวันนี้อยู่กับผมเลโอนะครับและเรื่องที่ผมจะพาคุณผู้ชมมาทึ่งวันนี้นะครับคือเป็นอาชีพนะครับที่ไม่เคยคิดว่าจะมีนะครับแต่มีจริงๆสำหรับอาชีพนี้นะครับนั่นก็คืออาชีพนักชิมน้ำนะครับซึ่งหน้าที่หลักๆนะครับของนักชิมน้ำเนี่ยก็คือการพิสูจน์คุณภาพของน้ำด้วยการชิมนั่นเองนะครับโดยที่วันนี้เดี๋ยวผมจะทำการทดสอบนะครับข้างหน้าผมนี้นะครับมีน้ำอยู่5ขวดนะครับซึ่งก็จะแตกต่างออกไปนะครับมีทั้งน้ำแร่น้ำธรรมดานะครับแล้วก็ยี่ห้อแตกต่างกันออกไปนะครับผมจะทดสอบด้วยการเทใส่แก้วแล้วก็สลับขวดกันนะครับแล้วก็เดี๋ยวมาดูว่านักชิมน้ำเนี่ยเขาจะสามารถแยกออกหรือเปล่านะครับว่าแต่ละแก้วเนี่ยมาจากขวดไหนครับ
คุณผู้ชมอาจจะเคยได้ยินหรือว่าเคยเห็นเกี่ยวกับคนที่ทำอาชีพนักชิมไวน์นักชิมอาหารแต่ไม่น่าเชื่อครับว่าจะมีอีกหนึ่งอาชีพที่แปลกแล้วก็ไม่คิดว่าจะมีคนทำนั่นก็คืออาชีพนักชิมน้ำเปล่าครับ <laughs> แม่ฟังไม่ผิดครับเป็นอาชีพที่น้อยคนนักที่จะรู้จักซึ่งผู้ที่ทำอาชีพนี้ก็คือคุณปอวรจันทร์เที่ยงธรรมผู้เชี่ยวชาญด้านน้ำดื่มคนแรกและคนเดียวในประเทศไทยซึ่งทั่วโลกมีเพียงไม่ถึง200คนเท่านั้นครับที่ทำอาชีพนี้ และวันนี้ครับคุณเลโอก็จะมาพิสูจน์ความสามารถด้านการชิมน้ำของคุณปอซึ่งเก่งถึงขนาดชิมปุ๊บรู้ปั๊บครับว่าน้ำที่ชิมมาจากขวดไหนแม่ ผมละงงว่าจะรู้ได้ยังไงครับในเมื่อน้ำมันก็จืดเหมือนกันหมดรสชาติแทบจะไม่ต่างกันเลยครับเนี่ย
โอเคนะครับเดี๋ยวตอนนี้เราให้พี่ปอนะครับมาชิมน้ำกันทีละแก้วเลยนะครับแล้วก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าพี่ปอเนี่ยจะทายถูกหรือเปล่าว่ามาจากขวดไหนแก้วแรกเลยหมายเลข1นะครับ ตะกี้ผมเห็นพี่ปอชิมน้ำแล้วก็มีแบบเหมือนอมทิ้งไว้แล้วก็ทำปากอะไรอย่างเงี้ยอันนี้มีคือนี่คือทำอะไรอยู่ครับ
อันนี้จะแยกได้ค่ะว่าไหนน้ำแร่กับน้ำ
น้ำปกติ
ทำน้ำปกติใช่อ่ะฮะรสชาติคือถ้าเกิดว่าน้ำไม่มีแร่ธาตุเลยเนี่ยมันจะไม่หวานนะคะอันนี้คือน้ำปกติ
เหรอครับ เบอร์2กับเบอร์4เป็นน้ำปกติคิดว่าเป็นขวดไหน
ทีนี้มันสองขวดนี้
อ่ะ2ขวดนี้
อันนี้
เหลือ135 135เนี่ยคือเป็นน้ำแร่ถูกไหมฮะ
อืม ค่ะตัวที่หยิบมาเนี่ยน้ำแร่มันคล้ายๆกันมากมันไม่ได้มีอะไรที่มันโดดเด่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นนี้ก็จะเริ่มยากแล้วแต่บอกคิดว่าเป็นอย่างเงี้ย
ครับ โอเค อ่ะได้ครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าจะถูกต้องหรือเปล่าอ่ะผมไปดูตั้งแต่หมายเลข1ก่อนแล้วกัน2 3นี่ถูกต้อง มาที่ขวดที่2นะครับ นี่ถูกต้องนะครับโอเค ต่อกันเลยขวดที่3นะครับ1 2 3ถูกต้องโอ้โห ขวดที่4นะครับถูกต้องและอ่ะขวดสุดท้าย
คนหน้าเปิดเองได้ไหม
เปิดเองได้เลย <laughs> นะครับและขวดที่5ถูกต้องนะโอ้โห
ความเชี่ยวชาญของคุณปอสามารถชิมน้ำแล้วก็แยกแยะถึงความแตกต่างของน้ำดื่มแต่ละชนิดได้อย่างแม่นยำครับแต่อย่างเราๆนี่ถ้าชิมก็แทบจะไม่รู้สึกครับเพราะว่ามันก็จืดคล้ายๆกันหมดแต่คุณปอนี่เขารู้ครับและยังมีเทคนิคเฉพาะในการชิมเพื่อวิเคราะห์และแยกแยะแร่ธาตุที่อยู่ในน้ำซึ่งนั่นก็คือหน้าที่หลักของเธอครับเพราะว่าแร่ธาตุที่อยู่ในน้ำครับจะมีความเหมาะสมกับสุขภาพของแต่ละคนในแบบที่แตกต่างกันและเป็นเหตุผลที่ต้องมีคนทำอาชีพนี้นั่นเองครับ
พี่ปอครับอาชีพนี้เนี่ยจุดเริ่มต้นมาได้ยังไงคือไม่เคยได้ยินมาก่อน
จริงๆแล้วไปอยู่อังกฤษมาตั้งแต่10 ขวบ
โอ้
แล้วก็อยู่โรงเรียนต่างจังหวัดอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็
ครับ
จะชอบดื่มน้ำชิมน้ำว่าเอ๊ะทำไมน้ำที่โรงเรียนปอเนี่ยอยู่3 ชั่วโมงห่างจากลอนดอนเนี่ยมันมีรสชาติหวานมากแล้วมันน่าดื่มพอมาที่ลอนดอนพอมาดื่มน้ำจากก๊อกเพราะว่าที่อังกฤษเขาดื่มน้ำจากก๊อกได้ใช่ไหมไม่มีความแตกต่างอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยเริ่มสนใจแล้วพอเริ่มไม่สบายจากการที่เข้าในกรุงบ่อยอะไรอย่างเงี้ย
ครับ อืม ครับ ครับ
คุณครูก็เลยบอกว่า you ลองเปลี่ยนน้ำสิเวลาไปเนี่ย <laughs> you เอาน้ำใส่ขวดจากที่นี่ไปแล้วไม่ดื่มน้ำที่นั่นหรือไม่ก็ ซื้อน้ำจากขวดดื่มอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
พอกลับมาก็สบายดีก็เลยบอกเออสงสัยมันเป็นเรื่องน้ำมันมีการเกี่ยวข้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลย search ดูว่ามีที่ไหนที่สอนเรื่องนี้บ้าง search อยู่2 ปีค่ะจนกระทั่งไม่เจอจนกระทั่งออกไปไอ้งาน
อืม
exhibition ที่ต่างประเทศ
ครับ
แล้วก็เห็นเนี่ย Water Sommelier เขากำลังจะเปิดก็เลยสมัครไปเขาเรียกหลักสูตรว่า Water Sommelier เลยนะฮะ
ครับ
Sommelier Wine ที่คนรู้จักก็คือสามารถที่จะแยกไวน์ขาวไวน์แดงมาจากแคว้นมี terroir มันเท่าไหร่รสชาติมันเฝื่อนแค่เหมือนกันเลย
ครับ
อันนี้คือเป็นน้ำเนี่ยมาจากแหล่งไหนที่ปอบอกว่ามาจากแหล่งที่มันอยู่ใกล้ทะเลอยู่บนภูเขามาจากใต้ดิน
อา คือจะศึกษาเรื่องพวกนี้
ต้องศึกษา
ความสำคัญของนักชิมน้ำในอุตสาหกรรมผลิตเครื่องดื่มนั่นก็คือการเข้าไปช่วยพัฒนาผลิตภัณฑ์น้ำดื่มให้มีคุณภาพคอยแนะนำน้ำให้เหมาะสมกับคนกลุ่มต่างๆให้คำแนะนำเรื่องการดื่มน้ำให้เหมาะกับร่างกายของผู้บริโภคโดยเฉพาะคนที่มีโรคภัยไข้เจ็บยิ่งต้องรู้ว่าตนเองควรจะดื่มน้ำประเภทไหนนอกจากนี้ครับคุณปอยังสามารถช่วยแนะนำได้ว่ากินอาหารแบบไหนแล้วควรจะดื่มน้ำอะไรเพื่อให้รสอาหารอร่อยกลมกล่อมได้มากขึ้นมาอีกด้วยครับแม่เป็นไงครับแม่อันนี้น่าทึ่งมากๆครับเพิ่งทราบนะครับเนี่ยว่าน้ำดื่มมีส่วนทำให้อาหารที่เรากินอร่อยขึ้นครับ
อาหารแต่ละชนิดเหมาะกับน้ำเปล่าแบบไหน
คนไทยที่ชอบทานอาหารเผ็ด
สมมติอ่ะส้มตำแซ่บๆเลย
ใช่ไหม ส้มตำต้มยำอะไรอย่างเงี้ยแซ่บๆเลยเนี่ยมันจะทำให้ร่างกายเนี่ยเป็นกรดเพราะฉะนั้นก็ควรดื่มน้ำแร่ที่มีความด่างเป็นธรรมชาติ
ครับ ครับ
ที่เข้าไปพอดื่มไปแล้วเนี่ยมันก็จะค่อย balance ค่า pH ในร่างกายของเรานะ
ครับ เอาแล้วอย่างเช่นอ่ะเนื้อสัตว์ควรจะดื่มน้ำแบบไหน
คะ เนื้อสัตว์ควรดื่มน้ำแร่ที่มีอัลคาไลน์ธรรมชาติเพราะว่าเนื้อเป็นกรดแต่ถ้าเกิดว่าทานชีสนะ
ชีสทานครับ
ชีสมันก็ทานชีสเนี่ยส่วนมากชีสเนี่ยมันจะเค็ม
ครับ
ถูกไหมคะเพราะฉะนั้นชีสเนี่ยควรที่จะทานเป็นน้ำดื่มธรรมดาเพราะว่าความเค็มของมันเนี่ยจะถูกล้างไปด้วยน้ำธรรมดาแต่
อืม
ถ้าเป็นชีส soft cheese ควรที่จะดื่มกับน้ำที่มีคาร์บอเนตคือเป็นน้ำ sparkling
อืม
เมื่อทานเข้าไปเนี่ยมันจะทำให้ปฏิกิริยาเกิดการที่มีโฟมอยู่ในปากนิดนึง
ครับ
ทำให้ชีสอันเนี้ย มันจะนิ่มขึ้นและ soft ขึ้น
โอ้โห
ลองดู
ทีนี้พี่ปอครับมีเทคนิคอะไรเพิ่มเติมในการดื่มน้ำให้ได้ประโยชน์มากขึ้นไหมสำหรับ daily use ของเรา
Daily use ได้ที่บอกว่าช่วงนี้อยากให้คนดื่มน้ำที่เป็นน้ำด่างธรรมชาตินะคะซึ่งน้ำด่างธรรมชาติเนี่ย
ครับ
ก็สามารถซื้อได้ตามห้างนะคะแต่ถ้าเกิดว่าอยากที่จะตื่นมาทุกวันเลยทำบ้านๆได้เนี่ยก็จะบอกว่ามีวิธี
ครับ ครับผม
นะคะ
โอเคงั้นเดี๋ยวเรามาสอนกันนะครับดื่มน้ำยังไงให้ได้ประโยชน์นะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาแนะนำนะครับวิธีการดื่มน้ำให้ได้ประโยชน์นะครับง่ายๆเลย
ใช่ค่ะ
ทำยังไงครับ
อันนี้คือวิธีทำให้มันเป็นน้ำด่างโดยธรรมชาติ อันนี้คือน้ำนะคะ น้ำเปล่าที่เราดื่มเลย มีแค่มีดเขียงแล้วก็เลมอนนะคะมะนาวไทยใช้ได้ค่ะ
ครับ
แต่ว่าถ้าเป็นที่ปอใช้เนี่ยเพราะว่าบางทีมันจะหอมกว่า แต่คนถามว่า เอ๊ะ อันนี้มันเป็นกรด ใช่ มะนาวเป็นกรด แล้วทำไมจะทำเป็นด่างได้ จะเป็นผลไม้ชนิดเดียวที่เป็นกรด แต่เมื่อใส่ลงไปในน้ำ
ครับ
มันจะมีปฏิกิริยาแคลเซียมไฮดรอกไซด์ทำให้ไอออนของน้ำเนี่ยทำให้น้ำนี้กลายเป็นด่าง
ไม่ต้องบีบเลย
นะคะ ไม่ต้องบีบเลยค่ะ มีเศษมะนาวอย่างเงี้ยดีเพราะว่าพวกนี้ทิ้งไว้ประมาณสักแป๊บหนึ่งอย่าเพิ่งดื่มเลย
ครับ
ทิ้งไว้แป๊บหนึ่งก็ดีเนี่ยคือน้ำด่างแล้ว
อืมอร่อยนะอร่อยมันแบบว่า
มันหอมด้วยใช่ไหม
เบาแล้วหอมอืม
นอกจากจะเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านการชิมน้ำแล้วคุณปอนี่ครับยังมีของสะสมสุดรักสุดหวง ซึ่งผมว่าแปลกมากๆครับ นั่นก็คือเธอเก็บสะสมน้ำดื่มจากทั่วโลกที่ได้จากการตระเวนไปเก็บตัวอย่างน้ำจากหลายๆประเทศเสมือนเป็นสมบัติที่คุณปอรักแล้วก็เก็บรักษาเป็นอย่างดีครับจะมีขวดไหนน่าทึ่งกันบ้างให้คุณปอพาไปชมกันเลยครับ
นะคะ
นี่คุณผู้ชมที่เห็นอยู่ตรงนี้ขวดสีดำๆอันนี้ไม่ใช่ชาเย็นนะครับนี่คือน้ำเปล่าสีดำแต่นี่คือสีดำที่เราเห็นนี่คือเป็นสีดำตามธรรมชาติเลยเขาไม่ได้ปรุงแต่งให้เป็นสีดำ
สวย ตามธรรมชาติค่ะ ไม่ ได้ค่ะใช่เป็นตามธรรมชาติเพราะมันเป็นมีเขาเรียกว่า fulvic minerals fulvic minerals ที่จะหายากมาก
ครับ ไม่มีรสชาติอ่ะมีความหวานนิดนึง ในความรู้สึกนะ
คนนี้ที่ปอเพิ่งได้มาหมาดๆเนี่ยคนนี้อยู่ที่180 บาท มีขวดแพงกว่านั้นอีกนะ
แล้วฮะขวดไหนครับพี่ปอ
ใช่ ขวดนี้เพิ่งออกมาใหม่ขวดนี้แพงขวดเล็กอันนั้นอ่ะปอซื้อมาอยู่ที่220 บาท
220 บาท
ใช่ คนนี้ซื้อมาที่300 บาท <laughs> อันนี้มาจาก
UAE
UAE ค่ะการที่ไปหาแหล่งน้ำเนี่ยมันไม่ใช่ว่าจะมาหาแหล่งน้ำง่ายๆนะ UAE มีแหล่งน้ำไหมมันเป็นทะเลทราย
ครับ
แล้วพอมันเจอแหล่งน้ำทีโอ้แพงเลยเหมือนน้ำมันน่ะ
อ๋อแล้วอันนี้เหรอครับอันนี้เห็นมีตะกอนอะไรสีน้ำตาลน้ำตาล
เจอแป๊บเดียว ใช่ อันเนี้ยจะเอาไว้ให้ดูเลยว่า
ครับ
ตะกอนสีดำๆเนี่ยจริงๆไม่ควรที่จะเกิดขึ้นนะคะแต่ถ้าเกิดว่าเป็นน้ำแร่ธรรมชาติทิ้งไปทิ้งไปน้ำจะเป็นแบบนี้บางที่ก็ขึ้นสีเขียวเป็นตะกอนแบบนี้ค่ะถามว่าดื่มได้ไหมดื่มได้ถ้าเป็นเมืองนอกอ่ะเขาก็ดื่มกันเพราะเขาถือว่าน้ำอันนี้เนี่ยมาจากแหล่งธรรมชาติเพราะอันเนี้ยยี่ห้อเนี้ยบอกได้เลยว่าเป็นธรรมชาติแน่นอน
อ๋อ เหรอฮะ อ๋อ ครับ อ่ะพูดกันมาขนาดนี้แล้วพี่ปอเองก็ทำแบรนด์น้ำดื่มด้วยถูกต้องไหมครับ
<laughs> ใช่มาทำแบรนด์น้ำดื่มด้วยค่ะคราวนี้แบรนด์น้ำดื่มของปอเนี่ยมันเป็นน้ำแร่ธรรมชาตินะคะแต่สิ่งที่พิเศษนี่คือน้ำแร่ธรรมชาติไม่พอมันมีความค่าของความเป็นด่างเนี่ย pH 8 บวกขึ้นไปนะคะอันนี้ค่ะมันเป็น
ครับ
น้ำด่างอัลคาไลน์ธรรมชาตินะคะแล้วถ้าเกิดว่าใครอยากที่จะถามปอเกี่ยวกับเรื่องน้ำในเชิงลึกนะคะ
ครับ
สามารถที่เข้ามาในเว็บไซต์ของปอได้
โอ้โหวันนี้นะคุณผู้ชมครับเราได้ความรู้เกี่ยวกับน้ำเปล่าเนี่ย เยอะมากๆเลยนะครับโอ้โหเรื่องการดื่มน้ำที่มาของน้ำประโยชน์ของน้ำอะไรต่างๆเยอะแยะมากมายเลยนะครับยังไงขอบคุณพี่ปอมากๆเลยนะครับที่มาพูดคุยเราวันนี้นะครับขอบคุณมากนะครับนะฮะและนี่แหละครับคือนักชิมน้ำเปล่านะครับคนแรกและคนเดียวของประเทศไทยนะครับหรือ
ใช่ ค่ะ โอ้ ขอบคุณยินดีเลยค่ะ <laughs>
Water Sommelier Thailand คนไทยน่าทึ่ง